คุยกันวันเสาร์ช่วง Cooking Club
กลับมาพบกับแจงในช่วง Cooking Club กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาดูวิธีการทำปูจ๋าค่ะ จะยากง่ายยังไง เดี๋ยวต้องถามเจ้าของร้านนะคะ คุณพิรานันท์ค่ะ เจ้าของร้านบ้านประชาชื่นค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพิราคะวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงอะค่ะทำเมนูปูจ๋ามีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ อย่างแรกก็จะมีหมูนะคะ เป็นหมูสับ แล้วก็มีปูเนื้อปูนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเอ่อกระดองปูนะคะ
อ่า
อันนี้ก็ต้องทำความสะอาด
ค่ะ ค่ะ
คือเราต้องเอามาขัดก่อน ขัดแล้วก็เอามาลวกน้ำร้อนอีกทีหนึ่งค่ะแล้วก็จะมีรากผักชีนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็กระเทียม ไข่ไก่ แล้วก็มีพริกไทย
ค่ะ
น้ำตาลนะคะ ผักชีเอ่อซีอิ๊วขาว แล้วก็เกลือนิดนึง
ทีนี้เรามาเริ่มปรุงกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะก็เอาเนื้อปูใส่ไปเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
คลุกเคล้า
คลุกเคล้าให้เท่ากันนะคะ
อ่า ค่ะ
ทีนี้ก็คือจะใส่ไข่นะคะสองฟองค่ะสองฟอง
ไข่ไก่สองฟองค่ะ
เนื้อหมูประมาณหนึ่งโลนะคะแล้วก็ปูประมาณสองขีดสามขีดเอ่อรากผักชีกับกระเทียมเนี่ยเราต้องมาโขลกพอโขลกเสร็จแล้วก็ใส่พริกไทยนะคะแล้วเราก็มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ชา
ค่ะ อืม อืมค่ะก็จะเป็น เป็นเจ้าตัวนี้ค่ะ
ก็ใส่ไปเลยคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
ค่ะ
ก็น้ำตาลจะประมาณสองช้อนชา
ค่ะ
ไม่เยอะมากซีอิ๊วขาว
ค่ะก็ประมาณสักสองช้อนชา
ใช่ใช่ค่ะ ตามด้วยเกลือสักหยิบมือเดียวก็พอค่ะ
ค่ะ
ผักชี
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เหมือนเดิมค่ะคลุกให้เข้ากัน
ค่ะ เคล้าเราจะต้องหมักทิ้งไว้ใช่ไหมคะประมาณสัก
ก็ประมาณยี่สิบ นาทีค่ะค่ะแล้วก็พอใส่กระดองปูแล้วเราก็ไปนึ่งต่ออีกสักประมาณยี่สิบ
สักยี่สิบนาทีอ่ะ
นาทีเหมือนกัน
ค่ะเอาละค่ะ
ค่ะ กระดองเราก็ต้อง
ค่ะ
จัดนะคะให้
ทีนี้เราจะไปทำอะไรกัน
ค่ะ ก็คืออันนี้คือเราใส่กระดองปูเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็คือจะเป็นการนึ่ง
ค่ะ จากที่นึ่งเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนี่คืออะไรเอ่ย
ค่ะ ค่ะก็เป็นการทอดนะคะ แต่ก่อนที่จะทอดเราต้องเอามาชุบไข่ก่อน
ค่ะ ค่ะ
ตัวไข่นี่ก็คือเป็นไข่ไก่นะคะ แล้วก็ใส่แป้งมันนิดนึงเพราะว่าไข่จะได้ติดกับตัวตัวปูจ๋านะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ใส่ลงไปเลย
ค่ะอันนี้เราก็
แล้วก็คลุกค่ะ
คลุก
ให้ให้ให้ไข่เขาทั่วๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ลงไปทอดค่ะ
อันนี้นี่คือก็เรานึ่งแล้วก็ไฟนี่ก็ไม่จำเป็นต้องอ่อน
ค่ะนึ่งแล้ว ค่ะ ก็คือไฟกลางๆก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอให้ให้ให้ไข่เขาสุกอะค่ะก็
อ่า
Who knows how long I've loved you? How long you know I love you still. Will I wait alone?
เสร็จแล้วค่ะ เมนูปูจ๋าที่หอมแล้วก็น่าทานมากเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะแจงต้องขอบคุณคุณพี่รานันท์มากค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่มาสอนแจงและคุณผู้ชมทำเมนูนี้นะคะ
ค่ะยินดีค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะสามารถดูวิธีการทำย้อนหลังได้นะคะ ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ bangkok voice dot com หรือว่าจะมาทานที่บ้านประชาชื่นก็ได้ค่ะ อยู่ตรงแถวไหนเอ่ย
เอ่อจะอยู่ใกล้ๆกับตลาดบองมาเช่นะคะ
ค่ะ
เอ่ออยู่ซอยเทศบาลนิมิตใต้
แต่สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวแจงและคุณพิรานะคะจะไปทานปูจ๋ากันค่ะวันนี้ลาก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย